สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพ้อกับสวนเกษตรลุงหนวดเนาะค่ะเนาะอ่ามื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งของฝากจากบ้านเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งสมุนไพรเยอะแยะเลยค่ะพี่น้องจ๋า ข่าอ่อนๆเนาะค่ะเนาะหัวแดงๆนี่ ใส่ต้มไก่แซ่บๆค่ะพี่น้อง อืมเทิงข่าเทิงขิงเนาะค่ะช่วงนี้ต้องกินแบบสมุนไพรหลายแน่ค่ะพี่น้องจ๋า กระชายก็มีจ้ะพี่น้อง อืม กระชาย ตะไคร้หน่อไม้สดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ถ้ากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อจ้าเด้ออันนี้ก็จะเป็นแบบ หน่อไม้หน่อไม้แบบต้มแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้ หน่อไม้สดคือกันแต่ว่าต้มเรียบร้อยแล้ว มีหลายอย่างค่ะพี่น้องจ๋าเครื่องแกงแม่ก็เตรียมให้เบิดพู้นนะ อัน ผักขาหรือว่าชะอมเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้ อันผักสะแงะบ่รู้ว่าทางอื่นเพิ่นอื่นว่าหยังเนาะผักสะแงะใส่แกงหน่อไม้จ้ะพี่น้อง ห่อใส่ใบตองกุง คือฮอดบ้าน อืม ยานางก็เตรียมเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ๋า ใบใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะมาจากบ้านเฮา ต้นหอม ถอนมาเป็นต้นเลยพี่น้องพุ่น มาจากบ้านเฮาเบิดค่ะพี่น้องค่ะมันคือลูกโดดเอาไว้ใส่อ่าแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ลูกโดด ถ้ากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อืม แมงดาแมงดาอันย่างเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะเอามาไว้ตำแจ่วค่ะพี่น้อง หอมๆนะคะเนาะ แมงดาหอมๆหลายค่ะของฝากพู้นนะ ไส้กรอกจ้ะไส้กรอก ไส้กรอกหมูเนาะค่ะเนาะ ไส้กรอกหมู หลายอย่างหลายอันค่ะพี่น้องมาเด้อมาแบ่งกันไปกินค่ะพี่น้องจ้า มะม่วง อันนี้น่าจะเป็นมหาชนกแก้มแดงๆมะม่วงกระไรค่ะพี่น้องจ๋า มีทั้งเห็ดทั้งหยังค่ะพี่น้องโอ้ยหลายหลายหลายของฝาก นะเห็ดละโงกเนาะค่ะเนาะ เห็ดละโงกเห็ดดินบานเฮา เซแข็งมาก ของฝากช่วงนี้ก็ไปหาซื้อไซกับบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องจ้าตลาดก็ปิด ไก่ ไก่ดีได้ประมาณสี่ตัวค่ะพี่น้องค่ะอะถุงแบบนี้หาถุงอ่ะ ซับมาเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ ของฝาก นี่ค่ะปลาส้มพี่น้อง นี่ ปลาส้ม มาเด้อผู้ใดสิเอาไปปิ้งไปทอดจ้ะพี่น้องจ้าด้วย ปลาส้มก็สี่ห้าถุงค่ะพี่น้อง หลายหลายหลายของฝากจากบ้าน พ่อแม่ก็ย่านลูกออกไปหาซื้อหาอยากบ่หาอยากหาซื้อของบ่มีเนาะพี่น้องจ้าตลาดก็ปิดเบิด ก็บ่กล้าไปพร้อมค่ะพี่น้องค่ะบ่กล้าออกข้างนอกเนาะค่ะเนาะ ปลาร้าเป็นตัดตอน ปลาแดกค่ะพี่น้องจ้าปลาแดก เอาไว้ทำมาปิ้ง แซ่บๆ นี่สะออนแต่บักพริกนี่แหละพี่น้องจ้าบักพริก ใส่แกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้าพี่น้องมาเอา ของฝากจากบ้านเฮาไปกินค่ะ หลายอย่างหลายแนว ข้าวกะซี่กระสอบพุ่นนะพี่น้องจ้า ค่ะคลิปนี้อ่าช่องสวนเกษตรลุงหนวดก็ฝากไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะมารีวิวของฝาก จากบ้านเฮาค่ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวอ่าก็จะแกงหน่อไม้สู่กินเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะเอาลงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวน้องเบิ่งสิปอกซะก่อนเนาะปอกต้มซะก่อนอันส่วนต้มก็สิเอาไว้กินกับแจ่วกับป่นเนาะพี่น้อง ป่นบ้านเฮา เนื้อสะอ่อนค่ะงามๆค่ะพี่น้อง อ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องน้อยๆสวนเกษตรลุงหนวดในเด้อจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ